นิทานเรื่องจับกินให้หมดเลย เรื่องน้าเมฆ ภาพพี่ปังปัง ยานอวกาศลำหนึ่ง เดินทางมาถึงพื้นโลก จอดตรงนี้แหละ เสียงคำสั่งดังลั่นออกมา ทหารเป้าหมายของเราคือ ยึดครองโลก แต่ตอนนี้ข้าหิวมาก ไปหาอะไรมาให้กินหน่อยสิ ท่านลิ้นยาวสั่ง มาแล้วครับผม เราจับสิ่งมีชีวิตน่าอร่อยมาได้ห้าตัวครับ ทหารอ้วนร้องบอก เจ้าพวกนี้เป็นแมลง มีชื่อว่า ผึ้ง มดแดง ผีเสื้อ ด้วงและตั๊กแตน ทหารผอมรายงาน ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ดีมาก ข้าจะจับกินให้หมดเลย ปล่อยพวกเราไปเถอะ แล้วเราจะหาของอร่อยกว่ามาให้ท่านกิน มดแดงขอร้อง หา บนโลกนี้มีอะไรอร่อยกว่าพวกเจ้าอีกหรือ ไหน เอามาชิมสิ ท่านลิ้นยาวคำราม มดแดงรีบเข็นของอร่อยเข้ามา ท่านลิ้นยาวครับ สิ่งนี้เรียกว่ามะเขือเทศ สีแดงน่ากิน เนื้อชุ่มฉ่ำอร่อย อร่อยกว่าตัวข้าซะอีก ท่านลิ้นยาวหยิบมะเขือเทศมากิน อ้ำ อร่อย ปล่อยตัวได้ มดแดงร้องดีใจ ชัยโย ผึ้งรีบแบกของอร่อยเข้ามา ท่านลิ้นยาวครับ สิ่งนี้เรียกว่า ฟักทอง สีเหลืองน่ากิน เนื้อแน่นอร่อย อร่อยกว่าตัวข้าซะอีก ท่านลิ้นยาวหยิบฟักทองมากิน อ้ำ อร่อย ปล่อยตัวได้ ผึ้งร้องดีใจ ชัยโย ผีเสื้อรีบอุ้มของอร่อยเข้ามา ท่านลิ้นยาวคะ สิ่งนี้เรียกว่า แครอท สีส้มน่ากิน เนื้อหวานอร่อย อร่อยกว่าตัวข้าซะอีก ท่านลิ้นยาวหยิบแครอทมากิน อ้ำ อร่อย ปล่อยตัวได้ ผีเสื้อร้องดีใจ ชัยโย ตั๊กแตนรีบหาบของอร่อยเข้ามา ท่านลิ้นยาวครับ สิ่งนี้เรียกว่าคะน้า สีเขียวน่ากิน เนื้อกรอบอร่อย อร่อยกว่าตัวข้าซะอีก ท่านลิ้นยาวหยิบคะน้ามากิน อ้ำอร่อย ปล่อยตัวได้ ตั๊กแตนร้องดีใจ ไชโย ด้วงรีบลากของอร่อยเข้ามา ท่านลิ้นยาวครับ สิ่งนี้เรียกว่ามะเขือม่วง สีม่วงน่ากิน เนื้อนุ่มอร่อย อร่อยกว่าตัวข้าซะอีก ท่านลิ้นยาวหยิบมะเขือม่วงมากิน อ้ำอร่อย ปล่อยตัวได้ ด้วงร้องดีใจ ไชโย ท่านลิ้นยาวครับ ได้เวลายึดครองโลกแล้วครับผม เหล่าทหารเตรียมพร้อมเต็มที่ อ่า แต่ตอนนี้ข้าอิ่มแล้ว ไว้ยึดครองโลกวันหลังก็แล้วกัน ก่อนยานอวกาศจะบินหายลับไป ก็มีเสียงตะโกนเรียกจากที่ไหนสักแห่ง
ลูกจ๋า เก็บผักสวนครัวให้แม่ที วันนี้เราจะกินผัดผักรวมมิตรกันนะ
ได้ครับแม่ เย้ ได้กินของอร่อยอีกแล้ว เพื่อนๆควรกินผักเยอะๆนะครับ มีสีแดง สีส้ม สีเขียว สีเหลือง สีม่วง และสีขาวครับ ฝันดีครับ